สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีชื่อเสียงและน่าจับตามองอย่าง Kh-15 ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธนำวิถีที่พัฒนาโดยรัสเซีย และในปี 2025 นี้ก็ได้มีการอัปเกรดชุดใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากทั้งในแง่ของเทคโนโลยี สมรรถนะและระบบควบคุมอัจฉริยะที่ตอบสนองการใช้งานในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม Kh-15 เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่พัฒนาโดยสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น และยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบันโดยกองทัพรัสเซีย เวอร์ชันปี 2025 นี้มาพร้อมกับการปรับปรุงโครงสร้างให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่แข็งแกร่งมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีวัสดุผสมที่สามารถทนแรงดันและอุณหภูมิสูงในขณะบินด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกได้อย่างมั่นคง ระยะยิงที่เพิ่มขึ้นเป็นกว่า 300 กิโลเมตร รวมทั้งระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงโดยใช้การผสมผสานระหว่างเรดาร์ภาคพื้นดิน สัญญาณดาวเทียม และระบบนำวิถีอินฟราเรดทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายทั้งแบบนิ่งและเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ด้านระบบขับเคลื่อน Kh-15 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์จรวดแบบเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิมถึง 15%ช่วยเพิ่มความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 5 และช่วยให้ทะลุผ่านระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง โดยในเวอร์ชันใหม่นี้ยังได้มีการออกแบบระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถปรับทิศทางระหว่างการบินตามข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นการพัฒนาใหญ่ที่ส่งผลโดยตรงต่อความแม่นยำและอัตราการโจมตีสำเร็จ แม้ว่า Kh-15 จะไม่ใช่ยานพาหนะทั่วไปที่มีฟีเจอร์ภายในแบบรถยนต์ แต่ก็มีการออกแบบระบบควบคุมและอินเทอร์เฟซแบบดิจิทัลที่สามารถสั่งการจากเครื่องบินขับไล่หลัก เช่น Tu-22M3 หรือ MiG-31 ได้อย่างราบรื่นทั้งนี้ยังส